เบิ่งเด้อจ้า มื้อนี้สิเว้าอิหยังสู่ฟังเรื่องกล้วยๆเด้อ ให้พี่น้องสังเกตเด้อว่ากล้วยที่ทอดออกมาแล้ว เป็นลักษณะนี้แหม เอามือซ้ายจับ เห็นบ่จ้า มันสิขึ้นขอบแบบนี้ ขอบสีดำๆแน่จังซี่แหม นี่จ้ะ เห็นบ่ นี่ มันสิขึ้นขอบ เขาเอิ้นว่ามันขึ้นขอบขึ้นลายแหม อันนี้เห็นบ่ชัด เดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวสิหาเบิ่งชิ้น ชิ้นใดที่เห็นชัดๆ นี่ชิ้นนี้ เห็นบ่จ้านี่ เนี่ย มันสิขึ้นขอบ เว้าความจริงแล้ว มันก็บ่เป็นหยังดอกจ้า นี่เห็นบ่ขึ้นขอบนี่ สีอันซ้ำๆออกไปทางดำแดงนี่แหม เนี่ยจ้ะ เออ นี่ล่ะ ให้เบิ่งความจริงแล้ว มันก็บ่เป็นหยังดอกจ้า มันก็หวานดี กรอบนอกนุ่มในดี ไอ้เวลาทอดน่ะมันอยู่ที่แป้งอีกเที่ยนึงดอก แต่ว่าอยากสิมาเว้าสู่กันฟังเด้อจ้าเด้อ ว่าอันใดที่ชิ้นใดที่มันทอดออกมาแล้ว ทอดออกมาแล้วเป็นลักษณะที่ให้แบบให้เบิ่งเบิ่งหั่นน่ะ คือกล้วยอันนี้เด้อจ้ะ นี่ ให้เบิ่งกล้วย มันบ่แม่นกล้วยสุกงอมเด้อจ้ะ บ้านลาวเฮา บ้านอีสานเขาเอิ้นว่าสุกเทีย มันบ่เทียเด้จ้ะ บ่ได้เทียเด้ สุกธรรมดาซื่อๆ แต่ว่าลักษณะของกล้วยเนี่ย มันจะเป็นก้านยาวนี่เห็นบ่ เนี่ยก้านยาวจ้ะ ลูกเล็กๆเลี้ยวๆขึ้นไป ลูกที่ๆกันแบบนี้เด้อจ้ะเด้อ ถ้ามันสุกเกินไปกว่านี้ ถ้าสุกเกินกว่านี้นะ มันสิเฮ็ดให้ทอดออกมาแล้วมันขึ้นลายแบบแบบนั้นแหละจ้ะ เขาเอิ้นว่ามันขึ้นลายเนาะ ขึ้นขอบสีน้ำตาลน่ะ แบบที่ให้เบิ่งตอนแรก นี่ล่ะ หาโอกาสที่สิมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อนๆเบิ่ง โดนเติบ หัวตะพ้อกล้วยแบบนี้ นี่ถ้าแบบนี้มันจะขึ้นลายเด้อเวลาเราทอด คือเว้าเว้าความแม่นอีหลีแล้วมันก็มันก็บ่ค่อยงามนะ มันบ่ค่อยงามตา แต่มันอร่อย ข้างในมันจะหวาน มันหวานแน่ คนเฒ่ามากมากเด้อ อัน อันนี้กล้วยน้ำว้าปกติ อันนี้กล้วยน้ำว้าปกติ กล้วยลักษณะแบบนี้บ่เป็นเด้อจ้ะ หน่วยกลมๆสั้นๆจังซี้ บ่เป็น บ่เป็นจังที่บอก แต่ถ้าหน่วยยาวๆเลี้ยวๆแบบนี้มันจะเป็น เด้อจ้ะ นี่ล่ะให้เบิ่งให้เบิ่งหาโอกาส ให้เบิ่งหลายเที่ยอยู่หัวตะพ้อกล้วย นี่แหละเวลาเราไปเลือกซื้อกล้วยเราก็ถ้าถ้าได้เขียวกว่านี้อีกนิดนึงก็จะดีเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าทอดแล้วมันจะบ่ขึ้นลายเด้อแต่สำหรับตัวนี้จะบ่เป็นกล้วยน้ำว้าปกติเนี่ยจะบ่เป็นแต่หน่วยเล็กๆเรียวๆยาวๆมันบ่แม่นกล้วยอ่อนเด้จ้ะแต่ว่ามันก็เป็นกล้วยกล้วยแก่กล้วยสุกนี่แหละ แต่ว่าลักษณะของกล้วยแบบนี้มันจะเวลาทอดแล้วมันจะขึ้นลาย แต่ขึ้นลายได้มันก็บ่เป็นหยังดอก แต่บางคนอาจสิมองว่าโอ้ยมันคือบ่สวยงามมันขึ้นขอบขึ้นลายนะเพิ่นว่าแท้ๆมันก็บ่เป็นหยังมันก็กรอบนอกนุ่มในเด้อจ้าเด้อนี่ล่ะก็เลยมาเว้าสู่กันฟังนี่ล่ะวิธีเลือกกล้วยที่จะเอามาทอดน่ะเด้อเนี่ยลำจวนทอดได้แล้วหน่อยหนึ่งก็เลยฟ้าวมาบอกนี่ล่ะจ้าเด้อจ้าเด้อนี่ล่ะเลือกเอาตามนี่ล่ะนี่ล่ะอันจังซี่ล่ะหน่วยลักษณะที่ๆกันจังซี่ยาวๆเรียวๆนี่ทอดแล้วมันจะขึ้นขอบขึ้นลายตามนี้เด้อจ้าเด้อเอามาเว้าสู่กันฟังนี่ล่ะ เป็นความรู้ดีๆถ้าแม่นผู้ใดถูกใจอยากให้เพื่อนๆพี่น้องได้มีความรู้นำเกี่ยวกับสาสาขาอาชีพนี่ก็ลองติดตามกันไว้เด้อจ้าเด้อเดี๋ยวมีอันใดดีๆลำจวนก็สิมาแชร์ให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อเอาส่ำนี้เด้อจ้า